ส่วนคนโก้ทุกคนหลังจากน้องไปซ้อมเนาะหลังจากที่ ถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้ เสี่ยงดวงที่ได้มาอะไรอย่างนี้ก็ ซ้อมเสร็จอะไรเสร็จความน่ารักของนาง นางก็พาผู้จัดการนางไปกินตีน้อยสิคะ <laughs> รออะไร คือพี่โด่งนี่ไม่มีอะไรมากมาย พี่โหน่งอ่ะกินแต่ตีน้อยค่ะ ชอบมากชีวิตจิตใจเอ็นดู ลูกชายก็น้องชายก็พาไปกิน นางน่ารัก พาพี่โหน่งไปกินแล้วใดๆก็คือก็ ความน่ารักของนางเข้าเซเว่นก็เลี้ยงพนักงานเซเว่นทุกคนป่ามากค่ะ เขาป่ามากเขาป่าจริงๆป่าเนาะป่านุกอะ น่ารักความน่ารักของนาง เขาทำแบบนี้มาหลายครั้งนะทุกคนไม่ถูก พวกนี้เขาก็ซื้อให้กินนะ คนโก้อะเขาก็ซื้อให้พนักงานเซเว่นกินนะเขาเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่าเขาทำเอาหน้าได้หน้าอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะเขาทำแบบนี้มานานแล้วเขาทำมาตลอดความน่ารักของเขาอะทุกคนเหมือนแบบว่า พอเขามีโอกาสที่จะให้เขาก็ให้อะ พอเขามีเขาก็ให้อะไรอย่างเงี้ยความน่ารักของเขาทั้งนุกทั้งปายอ่ะ น่ารักเนาะ เก่งเก่งมากเลยวันนี้เขาก็ไปซ้อมคอนเสิร์ตของ พี่เต๋า น่ารักมากรอดูว่าโอ้โห ป๋า เปิดกระเป๋าให้ดูค่ะป๋ามาก เต็มกระเป๋าเลยเงินน่ะ เร็วหน่อยคนที่ลาวกลับมาแล้ว
เออตรงไหนอีกแล้ว อะไรเนี่ย
โอ้ขอบคุณนุกมากเลยที่พาพี่หนุ่มไปเลี้ยงตีน้อย
อ๋อจำใจครับโดนบังคับ โดนบังคับครับ เลยกินเลยให้คนละอย่าง
ป๋ามาแล้วครับป๋ามาแล้วครับ
ให้คนละอย่างอยากกินอะไรกิน
ขออนุญาตนะครับ
อยากกินอะไรกินให้คนละอย่าง
ป๋านะครับ
ฮะ 20 คนหลังร้าน เหรอ เอาทุกกูหน้าซีดเลย เอาเลยอยากกินอะไรอยากกินอะไรเลือกเลย เอายังไม่กินข้าววันนี้เหรอไปดิเอาข้าว
รออากาศพอดี
เอาอะไรก็ได้ให้คนละอย่างข้าวอะไรก็ได้ มันสิพ่อกองละแสนหมดเลยนี่
เปิดเบิ่งกันดู
ฮะ
โอ้ เหลือ เบิ่งของกับของซื้อเองเก่งอยู่ อ่ะ
เดี๋ยวมา
เอาเงินดิ
เติมเงินเพิ่มกัน เอาน้ำน้ำบอ
ขอบคุณนะคะ ดูสิเลี้ยงข้าวพนักงานเซเว่นด้วย
อุ้ยกินหน่อยเถอะ
จักเอาผู้น้อยผู้อ้วนกินอะไรผู้ร้ายกินหน่อยก็ดิ โอ้วันนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่เอาเราดู
เข้าเขาก็กินดิ
อันนี้มันเป็นของนุกด้วยนะ
เอออีกแล้วอีกแล้ว
เลี้ยงเขานะก็เลี้ยงพวกพี่เขาเดี๋ยวเลี้ยงอีก ไปเลือกเอาเลยไปเลือกเอาเลย
ไปเรียกไอติมก่อนไปเรียกไอติมก่อน
เลือกเอาเลย คนนั้นก็ใช่ใช่ไหมที่คนนั้นอ๋อไปเลือกเอาไปเลือกเอา
ไปล่ะเพื่อนดิหยิบไปเพื่อนด้วยเด้อ ไปแล้วครับ
ไปหยิบเลยหยิบไปเพื่อนด้วย
เออเป็นคนเฝ้านาตู้บัดนี้ นี่ครับโอ้น้องสาว
กินไอติมไหมลูกกินไอติมปะ
ขอบคุณครับ ไปกินย้อนเราดิ
เจ้าจะเอาอันไหนก็ได้ดิเอาไปแพงอยู่นี่ก็ได้ดิไม่แพง เอาไม่ต้องมาแพงเกินอยากกินไหม มันเท่าไหร่50 บาทเดี๋ยวโอ้ยเขาต้องเอาดอก
99
ลองดูลองดู เอาให้เอาเลยอันไหนอันไหนเอาอันไหน
อันไหน
อันไหนเอาอันไหน
แมกนัมแมกนัมพี่นี่60 บาท
แมงนำคนเคลื่อนไหนวะ
นี่นี่ละเออ
อันนี้เห็นวะเอานี่เอาเลยนี่
ไป
เลี้ยงเอาอันเกี่ยว อันนี้เอาไว้
เออไป
โอ้อันนี้ซื้อให้เพื่อนด้วยนะ มาคิดตังค์คิดตังค์
ปลาขาวันนี้ปลาหมากี่คน นี่ครับ
รอ หนูรอเซรั่มอยู่
เซรั่มเหรอ
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองผม
ครับ อะไรนะ
เดี๋ยวหนูจะไปแชร์นะ
ครับเจอกัน